สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูจูอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยครูจูไม่ได้จะมาทดลองอะไรให้ดูนะ แต่จะมาอธิบายใบงานหน่วยฝนจ๋าที่เด็กๆได้รับไปนั่นเองค่ะ วันนี้ครูจูจะอธิบายอยู่2ใบงานด้วยกันนะคะ เด็กๆจะได้รู้ว่าเด็กๆจะต้องทำประมาณไหน และทำยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ใบงานแรกเลยนะคะ ใบงานแรกในแบบฝึกหัดของเด็กๆ คือใบงานอันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณใบงานน่ารักน่ารักจากเพจ Two Little Teachers ด้วยนะคะ ใบงานนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆมาต่อเติมเม็ดฝนตามจินตนาการกันเถอะ เด็กๆก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะทำไม่สวยหรือจะถูกวาดหรือทำผิด เพราะว่าเด็กๆสามารถทำได้ตามจินตนาการเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวครูจูก็จะลองวาดหยดฝนของครูจูที่ตกลงมาจากท้องฟ้าดูนะคะ ครูจูก็จะใช้ดินสอวาดหยดฝนแบบนี้ ที่ตกลงมาจากท้องฟ้า จะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ก็ได้เราไม่ว่ากันนะคะ ฝนใครตกมากตกน้อยก็ได้เลย ตามใจเด็กๆเลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วเนี่ยครูจูก็จะระบายสีให้สักหน่อยนึง ครูจูเลือกใช้เป็นสีฟ้านะคะ แบบนี้ นี่ครูจูก็ระบายไปเลย เด็กๆคนไหน สังเกตว่า เอ๊ะ ก่อนฝนตกหนูเห็นว่ามีก้อนเมฆสีเทาๆดำๆอยู่เต็มท้องฟ้าเลยนะคะ เด็กๆก็สามารถระบายก้อนเมฆด้วยได้เลยนะคะ ครูจูให้อิสระเต็มที่เลยนะ นี่ หยดฝนของครูจูก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ระบายระบายระบาย แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ของครูจูก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ใบงานต่อมานะคะ เด็กๆ เป็นใบงานวัฏจักรของการเกิดฝนใช่ไหมคะ ครูจูได้ส่งคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเกิดฝนไปให้ดูแล้ว คำสั่งเขาบอกเด็กๆว่าให้เด็กๆมาเรียนรู้วัฏจักรของการเกิดฝน จากนั้นให้ใช้ลูกศรแสดงการเกิดฝนว่าเกิดอะไรก่อนอะไรหลังเป็นลำดับไปนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถระบายสีได้ตามจินตนาการและความชื่นชอบของเด็กๆเลยค่ะ ครูจูก็จะวาดใช้ดินสอวาดลูกศรก่อนเลย ง่ายๆนะคะ น้ำจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติถูกพระอาทิตย์ส่องลงมา ระเหยขึ้นไป กลายเป็นก้อนเมฆ จากก้อนเมฆเกาะตัวกันมากเข้า กลั่นตัวเป็นฝนตกลงมา น้ำฝนตกลงมากลับคืนสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ช่วยสอนวาดลูกศรได้เลยนะ แบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย จากนั้นเนี่ยเด็กๆจะเห็นว่าด้านล่างนะคะ มีช่องให้เขียนอยู่ เขาบอกว่าน้ำในแหล่งน้ำมาจากจุดจุดจุด น้ำในแหล่งน้ำตรงนี้มาจากอะไรกันนะ มาจากฝนที่ตกลงมานั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนคำว่าฝน ฝนออกเสียงยังไงนะ ฝอโอนอฝน ฝอนี้เด็กๆว่ามาจากฝออะไรเอ่ย พยัญชนะไทย ฝอฝาใช่ไหมคะ หัวเข้าหรือหัวออกนะ หัวเข้า แบบนี้ หนึ่งหยัก สองหยัก หางสั้นหรือหางยาวกันนะ หางยาวใช่ไหมคะ แบบนี้คือฝอฝา ต่อมา ตัวที่สอง คำว่าฝน เด็กๆเห็นไหม ลองดูตัวอย่างจากข้างบนนี้ คำว่าฝน ฝอโอนอ นอที่เราใช้คือ นอหนูแบบนี้นะคะ จริงๆสะกดด้วยสระโอนะคะเด็กๆ แต่สระโอเนี่ยเขาแอบซ่อนอยู่เพื่อความสวยงามนะคะ ฉะนั้นคำว่าฝนใช้แค่2ตัวนี้ คือฝอฝาแล้วก็นอหนูแบบนี้นะคะ เป็นคำว่าฝนนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอนุบาล3สามารถทำได้แน่นอนนะคะ และอย่าลืมฝึกเขียนชื่อตัวเองด้านล่างนี้ด้วยนะคะ วันนี้ครูจูก็ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวครูจูจะมาอธิบายใบงานต่อไปในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ